สวัสดีค่ะ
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 อาจารย์ ช่วยลุงหน่อย
ทำมาจากอะไรอะลุง
ทำมาจากไม้อาจารย์
หนูขอดูหน่อยได้ไหม
ได้ ได้
ลุงทำเองหรือเปล่า
ทำเอง
จริงเหรอ ลุงทำเองเหรอ นี่ลุงทานข้าวหรือยังคะเนี่ย
ทานแล้ว
ทานแล้วเหรอ อ๋อ ทำเอง ทำยังไงอะ วาดเอาเหรอ หรือยังไง
ก็เพ้นเอา
เพ้นเอา
แต่ไม้มันหายาก
เหรอ
ทำกาแฟลุง
อันนี้มันทำมาจากเม็ดอะไรอะคะ
ไม้ เป็นไม้
เป็นไม้ ลุงขายตัวเท่าไหร่เนี่ย
ตัว 25
ตัวละ 25 เหรอ น่ารักจังเลยอะทุกคนดูสิ
ใช่
ไหนหนูขอดูตัวนั้นหน่อย
เอาโทรทัศน์ช่อง 5
เหรอ ลุงไปออกโทรทัศน์ช่อง 5 ได้เหรอ
น้องแมว
ชื่อลุงอะไรคะ ลุงบุญมี ลุงบุญมีขายแต่ตัวนี้เหรอ หนูไม่เคยเห็นลุงมานี่เลยอะ
ที่มาบ่อยนะ
เหรอ
ไปทั่วกรุงเทพ
อ๋อ ไปทั่วเลย น่ารักจังเลยค่ะทุกคน ตัวละ 25 บาท ลุงเอาให้หนูสองตัว
ได้
หนูเอา <laughs> ตัวไหนดี น่ารักหมดเลย เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ นี่น่ารักหมดเลยทุกคน
ขายอย่างนี้แหละ จะทำพอเพียง
ทำพอเพียงใช่ไหม
จ้ะ พ่อของทำพ่อของพ่อหลวง
อ๋อ ทำของพ่อหลวง สมคำพ่อหลวง อยู่อย่างพอเพียงใช่ไหม
จ้ะ จะทำพอเพียงอยู่ทุ่งนา
อ๋อ
ลงนี่แหละ
แล้วมานานหรือยังคะเนี่ย ขายได้กี่ตัวแล้ว
สองตัว
ขายได้สองตัว อ่ะ หนูอุดหนุนสองตัว
จ้ะ
หนูเอามิกกี้เมาส์ตัวหนึ่ง แล้วก็เอาตัวผู้หญิงตัวนี้น่ารักจังเลย อ่ะ หนึ่งนะ ใส่ถุงให้หนูหน่อยได้ไหม มีถุงไหม
ไม่มีถุง
ไม่มีถุงเหรอ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง
ขอเจริญเจริญ
มันน่ารักดี หนูให้คุณลุงตัวละ 100 เลย
ใจบุญจัง
ขอบคุณนะ
เจริญนะ คิดอะไรก็สมปรารถนานะ เจริญเจริญ ขอให้ร่ำรวย
ค่ะ
ขอให้มีความสุข
ขอบคุณค่ะ น่ารักมาก
จ้า
แล้วพรุ่งนี้จะไปขายที่ไหนนะคะ
นี่ลุงว่าลุงจะไปตลาดพระปิ่น 3
อ๋อ ตลาดพระปิ่น 3 ลุงมีเบอร์ไหม ถ้ามีคนอยากอุดหนุนลุงอะ
มีจ้ะ
เบอร์โทรศัพท์ลุงเบอร์อะไรคะ
08 065
085
065
065
562
562
7128
7128
จ้า
ชื่อลุงอะไรนะคะ
ลุงบุญมี
ลุงบุญมี ก็ถ้าใครอยากอุดหนุนลุงบุญมีนะคะ ตัวละ 25 บาทเนาะ อ่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเขาอยู่ต่างจังหวัดลุงจะส่งให้เขาได้ไหมอย่างนี้
ได้
ก็คิดค่าส่งไปใช่ไหม
ได้
ยังไงฝากอุดหนุนลุงด้วยนะ ทุกคนน่ารักมากค่ะ